สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูพุด Channel มีขั้นตอนที่ทุกคนจะต้องรู้เกี่ยวกับการใช้งานไทยชนะสำหรับผู้รับบริการ ซึ่งสถานบริการเองนั้นเมื่อลงทะเบียนไทยชนะเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ คิว อาร์ Code มาใช่ไหมคะ แล้วก็มาดูค่ะว่าคลิปนี้ ผู้รับบริการจะต้องปฏิบัติตัวหรือปฏิบัติตนอย่างไรบ้าง ดังนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ทั้งสถานประกอบการเอง สถานศึกษา โรงเรียนจะต้องรู้ด้วยว่าการใช้งานไทยชนะสำหรับผู้รับบริการนั้นมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ห้า ขั้นตอนที่ต้องรู้การใช้งานไทยชนะสำหรับผู้รับบริการ มาดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือผู้รับบริการเนี่ยเราจะแยกแบ่งประเภทเป็นนักเรียนประชาชนทั่วไป แล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการในสถานที่นั้นๆ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้องเอามือถือมานะคะ มือถือเป็นรุ่นที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ เราก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปปัง เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นลิงก์เข้ามาให้นะคะ ว่าเราจะต้องทำอย่างไร ก็กดลิงก์เข้าไปปึ้ง เมื่อกดลิงก์เสร็จแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ก็มาดูที่ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองนี้ก็คือว่าเราจะต้องเช็คอินเข้าใช้งานสถานศึกษาหรือสถานประกอบการนั่นเอง มาดูนะคะว่าหน้าตาของการเช็คอินนั้นเป็นอย่างไร นี่มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการเข้าใช้งานสวนสาธารณะน้องกระทิงนั่นเอง เขาถามว่ากรุณาเลือกเช็คอินหรือเช็คเอาท์ เรากำลังจะเข้า เราก็ต้องเช็คอินร้านใช่ไหมคะ เรายังไม่ได้ออกเลยนะ เราต้องเช็คอินร้านก่อน เราก็กดเข้าไปที่เช็คอินร้านปึ้ง เมื่อกดเช็คอินร้านแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น มันก็ขึ้นหน้าต่างโต้ตอบเข้ามาว่า ให้ผู้รับบริการทุกคนเนี่ยอ่านข้อตกลงและความยินยอมในการนำส่งข้อมูลนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีข้อความมาให้ว่าข้าพเจ้ายินยอมให้กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานต่างๆเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อ่านอ่านไปเกี่ยวกับเกี่ยวโรคโควิด สิบเก้า นะคะ จากนั้นมันจะมีช่องให้เราเนี่ยกดเครื่องหมายถูกก็คือติ๊กลงไปนะคะ ก็คลิกลงไปเลย ข้าพเจ้าได้อ่านและเข้าใจรายละเอียดการขอความยินยอมข้างต้นเรียบร้อยแล้วอ่ะก็คลิกลงไป เมื่อคลิกไปเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มถัดไป เมื่อกดปุ่มถัดไปแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นอ่ามาดูเลยค่ะ ก็จะมีหน้าต่างโต้ตอบมานะคะ ให้เราโปรดระบุเบอร์โทรศัพท์แล้วก็กดลงไปตึ้ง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 เอานี่ขอปิดนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็ระบุเบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วก็กดยืนยัน เมื่อกดยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะบอกว่า คุณได้เช็คอินเข้าแล้วนะคะ เมื่อวันที่นี้เวลานี้อ่าเราก็เข้าไปในสวนสาธารณะสวนกระทิง หรือใครที่เข้าไปในโรงเรียนก็เข้าไปโรงเรียนได้อย่างสบายใจแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เราเช็คอินแล้ว เราไปอยู่ในระบบเขาแล้วนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะคะสำหรับผู้รับบริการขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามนี้ก็คือ เมื่อใช้บริการเสร็จแล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อใช้บริการเสร็จเราก็จะออกจากสถานบริการนั้นๆนะคะ หรือจะเป็นโรงเรียนร้านอาหาร สวนสาธารณะอะไรก็ตาม เราจะต้องสแกน คิว อาร์ Code อีกครั้งนะคะ สแกน คิว อาร์ Code อีกครั้ง แล้วจากนั้นให้เลือก เช็คเอาท์ อ้าว นี่ไง นี่เป็นหน้าตาตอนที่เราเช็คอินเข้ามาตอนแรกนะคะ ก็คือ คิว อาร์ Code ตัวนั้นล่ะ จากนั้นพอเราจะเช็คเอาท์เราก็คลิกที่เช็คเอาท์นะคะ อ้าว คลิกที่เช็คเอาท์เลย เมื่อกดเช็คเอาท์แล้วนะคะ มันจะมีข้อความที่เป็นรูปดาวเนี่ย ในกรอบในวงกลมเนี่ยค่ะ จะมีข้อความว่าเช็คเอาท์หรือประเมินร้าน เราก็คลิกเข้าไป ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สี่นะคะสำหรับผู้รับบริการในการเข้าใช้งานไทยชนะ ก็คือประเมินการใช้บริการของสถานศึกษาหรือสถานประกอบการที่เราได้เข้าไปใช้บริการนั่นเองนะคะ เมื่อเรากดเช็คเอาท์แล้วนะคะ ข้อความกล่องข้อความที่มันโต้ตอบเราที่มันขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นมาเลยว่าคุณได้เช็คเอาท์แล้ว เมื่อวันที่นี้เวลานี้ที่ไหนสถานที่ด้วยนะคะ จากนั้นก็เขาจะให้ผู้รับบริการทุกคนเนี่ยกรุณาตอบแบบประเมินด้วยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็จะถามว่าผู้ประกอบการพนักงานผู้ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหรือไม่ เราก็ตอบไปเลยนะคะว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยมีหรือไม่มี เราก็คลิกว่ามีนะคะะเมื่อคลิกเสร็จมันก็จะขึ้นข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ตามมาเลยนะคะ ข้อสองก็จะเป็นมีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรคหรือไม่ ถ้ามีก็ตอบมี ถ้าไม่มีก็ตอบไม่มีนะคะ แล้วก็ข้อสามก็จะเป็นเว้นระยะห่างระหว่างโต๊ะ ระหว่างที่นั่ง รวมถึงระยะห่างระหว่างทางเดินอย่างน้อย หนึ่ง เมตร มีหรือไม่มีเราก็ตอบเข้าไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าสถานศึกษาหลายแห่งเนี่ยก็ได้มีมาตรการที่ทำตามขั้นตอนที่เขากำหนดมาเนี่ยได้อย่างแบบดีมากๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันลูกหลานของเราเนี่ยไม่ให้ประสบปัญหาเกี่ยวกับการติดเชื้อโรคนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายก็จะมาทันทีนะคะ คือว่าทำความสะอาดพื้นหรือพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆ อย่างเช่น ตรงไหนที่เป็นพื้นผิวสัมผัสบ่อยๆ อย่างเช่นพวกที่เป็นราวบันไดนะคะ หรืออาจจะเป็นที่เป็นลูกบิด หรืออาจจะเป็นที่จับประตูพวกอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะมีผู้ที่จะมาสัมผัสบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มารับบริการหรือผู้ที่เป็นเจ้าของสถานประกอบการเองนะคะ ซึ่งตรงบริเวณตรงเนี้ยจะถูกสัมผัสบ่อย เพราะฉะนั้นจะต้องมีการทำความสะอาด เราก็สังเกตไปว่ามีหรือไม่มีนั่นเองนะคะ เมื่อเราคลิกหมดทุกข้อแล้วทั้งสี่ข้อแล้วเราก็ส่งแบบประเมินนะคะอ้าวส่งเข้าไป ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ระบบเขาก็จะส่งอะไรมา มาดูกันเลยนะคะ เมื่อเราส่งแบบประเมินเสร็จปุ๊บนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นกระบวนการเข้าใช้บริการแล้ว เขาก็จะตอบมาว่าขอบคุณที่ตอบแบบประเมินนะคะ อ่า นี่ค่ะ ไม่มีเสียงนะคะ นี่คือเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเองนะคะ การกล่องโต้ตอบที่ขอบคุณที่ตอบแบบประเมินมานะคะเขาจะมีบอกมาเลยนะคะว่าทั้งสี่ข้อว่าที่เราตอบเข้าไปเนี่ยมีหรือไม่มีนะคะอย่างเช่นที่เราตอบไปตะกี้ว่ามีผู้ประกอบการพนักงานก็ใช้บริการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ามีแน่นอนนะคะก็ตามที่เราตอบเข้าไปนั่นเองก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการของผู้รับบริการในกรณีที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะแล้วทีนี้ ถ้าผู้รับบริการเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนรุ่นที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้อย่างเช่น คุณตาคุณยายนะคะที่ยังใช้ เขาเรียกเรียกกันอย่างเช่น Samsung Hero อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่สามารถสแกนได้ใช่ไหมคะจะทำอย่างไรนะคะก็คือกรณีไม่มีโทรศัพท์ที่สแกน คิว อาร์ Code ได้ก็คือให้จัดเตรียมสมุดบันทึกนั่นเองนะคะซึ่ง กรณีที่ วัยที่จะไม่ค่อยมีโทรศัพท์ในการเอามาสแกน คิว อาร์ Code อย่างเช่นนักเรียนที่มาที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนบางโรงเรียนนะคะไม่ได้อนุญาตให้นักเรียนนำโทรศัพท์มาดังนั้นโรงเรียนจะทำอย่างไรมาดูเลยค่ะตอนนี้ขั้นตอนนี้สำคัญมากเราก็จะทำสมุดบันทึกที่มีข้อมูลดังนี้นะคะ ข้อมูลก็อาจจะเป็นในแต่ละวันก็คือลำดับที่ชื่อสกุลนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เวลาเข้าก็คือเช็คอินเวลาออกก็คือเช็คเอาท์นั่นเองนะคะถ้าเป็นกรณีที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เนี่ยแนะนำว่า ควรจะให้ ครูเวรประจำวันหรือครูประจำชั้นนะคะในการทำสมุดบันทึกแบบนี้ขึ้นมานะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนซึ่งถือว่ามีความสำคัญมากที่จะต้องรู้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการเองหรือผู้รับบริการเองไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนคุณครูหรือผู้ท่านผู้อำนวยการหรือผู้ที่ มี การบริหารที่สูงกว่านั้นจะต้องรู้เพราะว่าเราจะต้องช่วยกันเพื่อให้โครงการไทยชนะของเรานี้ชนะกับโควิด สิบเก้า จริงๆ การ์ดอย่าตกกันนะคะสำหรับครูพุด Channel นะคะก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะถ้าหากชอบก็ขอให้กดไลค์ถ้าอยากไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ